ถ้ามีลูกคนที่สามจะตั้งชื่อลูกเขาว่าอะไร
อ๋อ คนแรกชื่อแดงค่ะสองชื่อชิงชิงใช่ไหมคะสามชื่อ
อ่า
ชื่อว่า
ดองแดง ดิงดิง
ชื่อ อะไรนะ ชื่ออูนิเหรอเออก็ได้นะ ชื่ออูนิน่ารักดีค่ะ
แล้วคิดว่าจะเปลี่ยนชื่อแดงไหมคะ
เล่าหน่อย ที่มาคืออะไร ไม่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเล่าสิ
ที่มาคือน่าจะไลฟ์ตอนขายก๋วยเตี๋ยว
ไลฟ์ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เออ
แล้วชามก็บอกว่าไอ้แดงไปล้างชาม
เรากำลังอินกับ character
ค่ะค่ะ
เอ่อครอบครัวค่ะตอนนั้นอ่าก็เลยตั้งชื่อไอ้แดงมา
อ่าอ่า
แล้วมีตอนแกนขึ้นอาหลาเลยว่าแดงวาลติน
ใช
อ๋อ
่
ก็เลยคิดจะเปลี่ยนชื่อไหม
ค่ะ
ครับ คิดจะเปลี่ยนชื่อไหมครับ
เพราะว่าชื่อที่สองชิงชิงชื่อแรกแดงจะอินเตอร์ไหมคะชื่อแรกจะเปลี่ยนไหม
ค่ะ ชื่อที่สองชื่ออุนิก็ได้ค่ะ เพราะว่าเอ่อที่ญี่ปุ่นมันก็เป็นความทรงจำที่ดีอีกหนึ่งที่ค่ะ
ขอคำถามหนึ่งได้ไหมคะอีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ ได้ได้ครับ
และนอกจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะอยากจะไปเที่ยวประเทศไหนด้วยกันอีกอะคะ
โอ้อีกประเทศหนึ่งที่พี่ฟ้าอยากไปก็อยากจะไป ไปด้วยกันเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไปเกาหลีแล้วกันค่ะ
ไปด้วยกันไหม ถ้าไปอ่ะไปด้วยกัน ถ้าจัดจะไปไหมอ่า
นี่เราได้สองทัวร์แล้วเนี่ยวันเนี้ยเราได้สองทัวร์แล้วพี่วูดดี้
ไปกันสองคนก็เราไปกันสองคนไง โอเคไหมแต่เขาไม่ได้ไปนะ สนุกจะตายไม่ไม่ไม่อยากไปกับวูดดี้หรอ
ได้ได้ไม่มีปัญหา
หรอ ถามอะไรชาลอตหน่อยเร็วอ่ะ
ก็เหมือนกันค่ะถ้าอยากไปกับพี่อิงอยากไปประเทศอะไรค่ะ
โห อยากไปขั้วโลกเหนือ
ทำไมทำไม
เพราะอยากไปดูแสงเหนือค่ะ
เคยฝันว่าจะอยากไปนอกนอกโลกใช่ไหมคะทีนี้ไปดูแสงเหนือก็คือ
เธอเธอเธอจะจัดเลยนะเธอจัดเลยก็ได้นะเธอจะได้ไปไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูสมใจค่ะ
เออจะได้ดูแสงเหนือสมใจอยากไปดูกับเขาไหม
ก็ใหญ่เลยนะคะ
ถ้าเราจัดไปดูไปไปแสงเหนือไปไหมนอร์เวย์
ไปเหมือนกันค่ะ
อ่าโอเคปรบมือกับเธอด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อย